กับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่ที่ฮักแพงหมดสุขุสุขคนเด้อสุหม่องสุบอนพบพอกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวผู้ไทยเนาะพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาขนข้าวพี่น้องเอ้ย ขนข้าวที่เฮามัดไว้นะพี่น้อง เคยลาไปแล้วพี่น้องนะเคยลากับ น้องสาวละน้องสาวของบ่าวผู้ไทยกับเอื้อยเนาะไปก่อนนะพี่น้อง เอารถไถไปพี่น้องเอ้ย ใช้ตีนเล็กพี่น้องไปแล้ว น้องทรายก็ไปนำเลย กับหลานทราย กับน้องเคยพี่น้องครับ น้องเคยเป็นคนขับรถไถพี่น้อง ให้เบิ่งว่า ทางเฮามันสิ โหดส่ำใดพี่น้องป๊าดมีน้ำเลยพี่น้องเอ้ยทางเฮาอันตรายขนาดมันสิข้ามได้จังไดเนาะ สัญจรไม่ธรรมดาเลยพี่น้องโหดขนาด <coughs> ขนข้าว มื้อแรกพี่น้อง อืม น้ำเลิกกันเลย ถ้าใส่ตีนเล็กพี่น้องอันใส่ตีนยางบ่รอดดอก ตีนยางพร้อมไปลงขี้ตมเนาะพี่น้อง มีแต่น้ำให้หน้ากะ ฝนตกยังบ่หากะเซาพี่น้อง บรรยากาศ งามคักพี่น้องมืดฟ้ามันฝน ข้าวที่เฮามัดไว้พี่น้อง อืม บักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยข้าวเฮา
ไปดีพี่น้อง รอบบ่ายพี่น้องรอบบ่ายเฮาก็สิ
เอา มาคนมาคนเขา
พากันมา
แม่
ขนเข่าพี่น้องขนมัดเข่า เมื่อเนาะรอบเช้าเฮาเกี่ยวแล้วก็รอบเที่ยงเฮามัด
แม่น แม่นแล้ว
บัดนี้รอบบ่ายเฮาก็สิขนเข่า
เราจะมาคนพี่น้อง ก่อน เลี้ยวไปทางท้องฟ้ามันก็สิเป็นมืดพี่น้องเอ้ย
แม่มัน เป็นตา
คน เป็นตาอยากตก
เป็นตาเป็นตาคนจิตตก
ห้าสิบห้าสิบเนาะพี่น้องเขาก็เลยบ่กล้าเสี่ยง
แต่ว่าบ่ตกน่ะดีสุด
แม่น
บ่ตกน่ะดีสุดแต่ แนวใดเฮาก็ต้องขนอยู่แล้ว
แม่นแล้ว
แต่ว่าก็บ่อยากแห้งคักปานใด
มื้อนั้นก็สิคนนี่ เออเบิ่งสิให้เบิ่งเลยพี่น้อง
แต่ว่า
มัดเข่าพี่น้อง
คันเบิ่งมามันก็แห้งอยู่เนาะ
แม่นเมืองมามันก็แห้งนี่พี่น้องนี่สังเกต
นี่แห้งแล้ว
แห้งแล้วกรอบแล้วได้
ถ้าแม่นว่าอันนั้นเมื่อสีมาให้เขาปั้นได้เลยเนาะ
แม่น แต่ว่าเฮาทันแล้วพี่น้องอีกมื้ออีก เขาเฮานะ
มื้ออื่นพอแล้วเพื่อสิคนแล้ว
แม่น มาหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
หลายเติบ
หน้าปากห่วยกันเกี่ยวไปสี่หา สี่หาให้ของเช้านี่เนาะ
แม่น
หน้าปากห่วยก็หน้าตรงนี้ก็ยังมัดบ่หมด
แม่นยังบักหลายเติบ
ประมาณมื้อสิมัดหมดแต่เกี่ยวนะหมดแล้วตัวสุกนะ
โดย เหลือแต่ตัวเขียวพี่น้อง
เหลือแต่ตัวเขียว
ตัวบ่เขียวแห้งไปได้ดอก
บ่หงนะ
ประมาณอาทิตย์หนึง
ประมาณอาทิตย์ปลาย
แม่น
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายก็สุก ไปพี่น้องครับ
ไปพี่น้องไปรถไถเฮาพี่น้องใช้ตีนเล็กพี่น้องเอ้ย ถ้าตีนยางไปบ่รอดหรอกพี่น้อง ตีนเล็ก มาเขยหล่าพี่น้องเอ้ย
ต้องบ่สบายดี
สบายดีตัว
ไปแล้วเงินไป
อันนี้น้องชายพี่น้องเอ้ย เด็กใต้พี่น้อง
การจะจัดน้ำจัดมันเปลี่ยนแต่มันยังได้หลาย
มันจัดนี่เป็นเด้อ
ให้เสียงจัดก็ได้ <laughs> อันนั้นชายยันเมื่อยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เด็กชายน้องชายหล่าพี่น้อง
ต่อต่อพี่น้องต่อ
น้องชาย
แต่เฮาเกี่ยวเฮามัดแล้วก็บาดนี้เฮาก็สิคนนะบัด
เอายังดองมาให้ได้บ่จ๊ะ
แมน อ๋อถ้าเมื่อยแล้วชายว่าเมื่อยแล้วเอาบ่ยอมคนเอาบ่ยอมเลี้ยงเหมือนคนพี่น้อง หลังจากที่เขาคนมาก็เลี้ยง
คอยเด้อคนเฮาก็ได้จัดสิบ่ทันมันสิเต็มไว
ก็แมนคณะมายนนะ คนจัดก็ใจจะขาดแม่นความบ่ท่านก็มาแซงหมดแล้ว เมื่อยได้
มันแดดดีบาดนี้เอากุ้ย
แมน หลานชาย หลานชายว่าบ่เอาแล้วนะชายวะ
เอาแต่เลนี่ก็หมดแล้วบ่
โหมันก็หนักอยู่ได้เขาก็ได้
แมน หนักอยู่ โอ้เขามันงามได้ เขามันงามเด้อเขานะบ่ได้ขี้ลายเด้อ เขานะ ประมาณสิบกว่าให้พี่น้องเขาเฮามัดนะ ประมาณ สามสี่ รถไถไปแล้วเนี่ย
เออคันบ่กว่าอีก
ทำบ่กว่าพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่ลายบ่ได้
จักสิมาจักสิคนแล้วหรือบ่ว่า
เจ้า คนสิมาห้ำหรือบ่
เพราะว่าสองโมงเลย บ่แม่นยานพ้นดอกยามมันมืดตัว
อืมรถคันเดียวเนาะ
จนมืดพุ่นแล้ว
รถไถคันเดียวพี่น้อง คันสองคันนี่ห้อย เขาเดียว ขึ้นไปก็สิแม่น ขึ้นไปเฮาไปสิเลี้ยงอีกได้บาดนี่นะมีคนเลี้ยงผู้นึงอยู่ มันสำบาย พอมือเฮาก็สิปั่นเลยพี่น้อง
ปั้นหรือบ่มือ
แม่น
เออเขาเว้าบ่
มือนี่ครับ แม่นเขาเว้า
ตาไปพยานพ้นเนาะ
ป้าไว้บ่เฮิงป้าไว้บ่บ่กล้า อันนั้นปั่นขึ้นเหล้าใครจะได้ โอ้
ไปเด้อ
โอ้เสียงสตาร์โลพี่น้องเอ้ยพูน โอ้แน่นอนเลยเลยพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องลูก ลานทรายนี่หน่อยนี่ปั่นอย่างเดียว <laughs> ว่านั้นนะปิดเอาเนาะ ปิดท่าท่ามันจะใส่ได้หลาย ปิดเอามันจะมันจะเชื่อได้หลาย ปิดนั่น บอก ให้เดียวสองให้นี่อยากเต็มแล้ว ปวดโพเลยเนาะ
อยู่ข้างบนแล้วมันสิบ่ทันนะ
นั่นแล้วมันสมมติแสงวันนี้จะจัดแล้วมันนี่ทันมั้ง มันต้องซื้อให้ได้หลายที่สุดโลด ประมาณ ประมาณสี่เที่ยวเป็นยังไงได้เนาะ
แล้วดอกทีเดียว
นี่แล้วบ่ ห้าเที่ยวพอได้เนาะเขาจะมัดมืออยู่ เวลาเพิ่นก็จะพาเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย สามโมงก็เมื่อแล้ว
แม่เมื่อเลี้ยงควายเนาะ
เลี้ยงควายควายหลายพี่น้องเอ้ย งัวควายหลาย งัวควายหลายก็ดอนแล้วบ่ขายน้ำพี่น้อง หลายโพด
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้บ่แม่นของเพิ่น
บ่
ของเขาเจ้า ไป
มันก็ มันก็ตา
ของแม่ของแม่ใหญ่บ่ของแม่เฒ่าเพิ่น เคลื่อนที่แล้วพี่น้องเอ้ย เคลื่อนที่อย่างเดียวว่านี่
เอาที่นี่
แม่น เอาท่านแล้ว เอานำเคยล่านี่ก็ได้ บรรยากาศพี่น้องรอบๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้อง เอาแถวๆนี้ก็พอพี่น้องเอ้ย เอาแถวๆนี้ก็เต็มรถไถ พอเขามันหลายเติบ เลี้ยงเขาพี่น้อง เอาเลี้ยงแบบนี้มันจังได้หลาย ถ้าเลี้ยงบ่ละเอียดก็บ่ได้หลาย
ใช่ยังมันเลย ย่องนะแข็งเนี่ย เดี๋ยวออก
ต้องสดฟูฟูลงมาเรื่อยๆบ่ คนขนกับคนเลี้ยงเนาะมันบ่ทันคน คนไหนคนสามคน
เข้าใกล้ กัน
เออ
น้องคือกันเนาะ
เอาทางไหนบ่นี่
เห็นหน้านี่ฝนบ่
เห็นหน้านี่ฝนพี่น้องเอ้ย
ฟ้าฝนบ่
ฝนอยากตกแล้วแม่นกู้รถเนาะพี่น้อง
เล่นไม้ ฝนแล้ว ทั้งเต้นทั้งแลน
อ๋อโต น่าจะให้เต็มเลยเห็นได้หนึ่งสองสาม สามให้นี่เต็มรถไถเลย เครื่องลายและเขาลาย เขางามอยู่แต่เครื่องลายเขามักนักๆนึง
เกี่ยวต่ำเกี่ยวต่ำ
เดี๋ยวทำเอาแซ่เครื่อง แม่นถ้าตัดแห้งได้หลายกว่านี้ ถ้าเอาเครื่องตัดนะจำเลย
บรรยากาศกับฝนที่ตกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ได้เผายังได้นี่นะ เผาน้ำพ้นดอกเขานี่ปกติก็ บ่ทันกู้ดอก ประมาณมือหนึ่งเพิ่นจะกู้สองแดด สามแดด
นี่เกี่ยวมาว่านี่
เกี่ยวมาว่านนี่กู้มื้อนี้เดี๋ยวเกี่ยวมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็กู้อีก กู้แล้วก็ปั้นบัด มันคือ
โอ้ยมันเป็นเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยตายอากบมันนะ
อ๋อสีโง่เพิ่นน่ะสีขมิ้นดีเลย สีดำคักเลย ดำปอดใช่ไหมจ๊ะเนี่ย เอาบอมันเคลื่อนนะก็ได้นะ นะนำเคยล่านะ พอดีทำนะ พอดีเตรียมนั่นแล้วเนี่ยนะ เอาใส่ลายระวังปีนได้เนาะรถไถ ปีนได้
ปีนเนาะ
ซ้ำปีแล้วนี่มาขาที่มองนี่แหละปีแล้วเนี่ย มาฆ่าจนเกือบตายหมองนี่นะ โอ้ย ขี้ตกมันก็แล้ว
แก่หน่ายเนาะ
เจ๊หนาตัวนี้โอ้ย จนจะให้ห้องโอ้ยโคตรโพ ไปแล้วพี่น้องมาแล้วก็จะไปคนมาใช้ลานแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เราเคยเป็นคนขับพี่น้องเอ้ย เพิ่นเซียนเพิ่นเซียนรถ เพิ่นเก่งเนาะขับรถเก่งพี่น้อง ยังอย่างยังนั่นนะเฮียซ่าอยู่นะ โอ้ เอาตีนรถไทยใช่น่ะ จากที่เราใส่รถไถแล้วเราก็สิแก้ขึ้นไปพี่น้อง เพราะว่ายืนอยู่ลานพี่น้อง อันนี้ก็เขาเฮาเก่าพี่น้องลานลานซาวเม่เป็นเลี้ยงงัวพี่น้อง อันนี้ที่เป็นตะกร้าพี่น้องเอ้ย เรามาเบิ่งกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง สบายดีสุขคนสุหมองสุบอน ไปแล้วพี่น้อง